ขอแนะนำ
ต่อไปต่อไม่ได้ยินนะ
เป็น organize เหรอ
สวยด้วยรูปเทคโค้งเนี่ยนำ
กี่รอบดีคะ
ยัน Bike for Dad นะ ซึ่งจะมาใกล้ๆเนี่ยนะ มาในไม่กี่วันข้างหน้านะครับก็มีความตั้งใจมีความ อะไรล่ะที่จะตั้งใจที่จะถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะก็ผมคิดว่าความเหน็ดเหนื่อยมันก็หายได้นะหายได้หรืออาจจะไม่เหลือด้วยซ้ำไป นะแต่ก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย ต่างๆซึ่งทางนี้ทางฝ่ายความปลอดภัยในเรื่องของการจัดขบวน ในเรื่องของการรักษาความเรียบร้อยก็เตรียมการไว้พร้อมแล้วล่ะนะปัญหาสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า วันนี้ทุกประเทศ มีทั้งวิกฤตและโอกาสนะเพราะนั้นก็อย่าให้วิกฤตใดๆก็ตาม มาทำลายโอกาสของประเทศไทยในการที่จะ เจริญเติบโตไปข้างหน้านะด้วยความเข้มแข็งและยั่งยืนแล้วกันนะประชาชนต้องช่วยกันดูแลทุกมิตินะทั้งความมั่นคงทั้งเศรษฐกิจสังคม กฎหมายกระบวนการยุติธรรมนะถ้าทุกคน เคารพในกติกามันก็ไม่ยุ่งยากหรอกนะปล่อยให้กระบวนการเขาดำเนินการไปนะผมไม่ได้ไปปิดกั้นใครก็ใครหรือไปยกเว้นหรือไปอะไรกับใครทั้งสิ้น